สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel Vanilla Icy สวัสดีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy ค่ะ Today I'm going to her my new purchase again. เดี๋ยวแนนก็จะมาเปิด her นะคะ ก็จะเป็นอะไรนั่นล่ะคะ her ของแนนก็คือ สั่งของมาจากเว็บไซต์สั่งของมานะคะจากเว็บไซต์หนึ่งที่สวีเดนนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Jo Malone London ค่ะ So I'm again order some stuff from a website and is going to be about Jo Malone London. Okay, so this is the first one. This is a soap, Jo Malone soap. Oh, so smell so good. This one is called English Pear and Freesia. This is shower soap. อันนี้นะคะก็เป็นสบู่นะคะ สบู่ของโจมาโลนนะคะกลิ่น English Pear and Freesia นะคะ แนนมีตัวโคโลนของกลิ่นนี้อยู่แล้วนะคะ แนนก็เลยสั่งสบู่มานะคะ ก็คิดว่าจะเอามาใช้ลองใช้ดูนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหม ตอนที่แนนไปรับพัสดุนะคะ แล้วแนนก็เปิดไปรับพัสดุแล้วหยิบเอากล่องมา คือแบบกลิ่นมันหอมทะลุกล่องอะหอมทะลุกล่องเลยอะบอกเลยอะเออ So when I pick up the package and I could smell it directly outside the box without I open the box, I already smell. This one is so gorgeous. I tell you that you guys need to try this one. ก็เป็นสบู่ที่หอมมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะคะที่สั่งมาจ้า ต่อมาตัวที่สองค่ะแท้แดตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว bath oil นะคะ เป็นกลิ่น red rose นะคะ So this is the bath oil red rose. This one you can use drop in the bathtub or you can put on your body when your body is a little bit wet and then you can use it as a body oil as well. อันนี้นะคะก็สามารถใช้ได้เวลาหยดในอ่างอาบน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านแนนเนี่ยไม่มีอ่างอาบน้ำแล้วแนนก็ได้มีการคุยกับพี่ปูปูฟรองซ์นะคะ ปูฟรองฝรั่งเศสนะคะแล้วก็พี่ปูก็ได้เคยลองใช้ตัวนี้นะคะ พี่ปูก็รีวิวเอาไว้ พี่ปูก็บอกว่ามันสามารถใช้เป็น body oil ได้นะคะ ก็ให้ทาแบบว่าตัวเนี่ยยังชุ่มๆ เปียกๆ อยู่นะ แนนก็เลยลองซื้อมาอยากจะใช้นะคะ เพราะว่าแนนเป็นคนผิวค่อนข้างจะแห้งนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็เป็นขนาด250 ml นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ 460 Swedish Krona ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าแนนได้มีส่วนลด 20%นะคะ 2 อันนี้ก็เลยได้ถูกลงไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาทดลองกลิ่นนะคะ คือแนนมีน้ำหอมของโจมาโลนอยู่ 4-5 ขวดนะคะ เป็นโคโลนนะคะแนนก็เลยอยากจะซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามันสามารถเอาไปผสมกับโคโลนตัวอื่นได้แบบฉีดทับเป็น layer อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นแบบหอมหอมแบบกุหลาบกุหลาบอะหอมมาก คือเรื่องกลิ่นเนี่ยคือหอมหอมจริงๆ แต่เดี๋ยวแนนจะลองใช้ดูก่อนนะคะ แล้วแนนก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนอะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แนนคิดว่าแนนไม่ชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ เนี่ยตัวเองดูดิ คือมันเป็นแบบกว้างๆแบบนี้เลยอะแล้วแนนกลัวมากเลยอะกลัวที่จะแบบว่าเปิดแล้วทำหกอะชิบหายเลยนะเว้ย ถ้าเปิดแล้วทำหกอะคือมันไม่มีตัวล็อกไง แนนคิดว่าเดี๋ยวแนนจะไปหาซื้อสเปรย์นะคะ ขวดสเปรย์ขวดเล็กๆอะแล้วเอาอันเนี้ยไปเทใส่ เพราะว่ากลัวตัวเองตัวเองอะเป็นคนซุ่มซ่ามมากๆนะ ก็อาจจะแบบว่า ถ้ามันหกมาแนนคงร้องไห้อะเพราะว่ามันแพงด้วยไง เออ นั่นแหละ ต่อมาค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นนี้ก็บอกเลยนะคะ ได้ลด 25%ค่ะ ก็สั่งมานะคะแท้แดดูเลยนะคะ นี่เห็นไหมคือแบบว่าห่อ packaging มาหรูหราอลังการมากเลยนะคะ เออแนนชอบแบบของโจมาโลนอ่ะแนนว่าแบบเขาห่อของมาดีอะแล้วเขาก็ให้ตัวถุงมานะคะ แต่แนนก็จะเก็บเอาไว้แหละ ถุงอันเนี้ยเอาไว้ใส่ของเนาะ ก็นี่นะคะมาเปิดโบกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอ้ยตายละ เอาโบใส่อันนี้ไหมแท้ๆเฮ้ยน่ารักอะ่ะ จะว่าไปก็น่ารักนะ เอาโบมาใส่หัวดีป่ะตัวเอง เอ้ยโอเคอยู่นะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เอาโบมาครอบหัวไว้ <laughs> Okay, what do you think? I use this one like a headband. It look funny, right? Whatever. I have fun. Doesn't matter what other people think about me. I don't care. Oh, I do care, but I don't give a shit. อันนี้เปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ดูเลยนะจ๊ะ ดูเลยนะจ๊ะ โอ้ยเลิศหรูอลังการนะคะ อันนี้ก็เป็น bath oil อีกแล้วนะคะ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ดิฉันสั่ง bath oil มาอีกขวดหนึ่งนะคะ กลิ่นนี้นะคะ ชื่อ Peony Blush Suede ถ้าเกิดว่าแนนอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ กลิ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ที่คลิปนะคะ Peony Blush something something นะคะ เออ อ่านไม่ออกนะคะ ก็เป็นขนาดเดียวกันนะคะ ขนาดเดียวกับขวดนี้นะคะ 250 ml ค่ะ ก็กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นดอกโบตันนะคะ พี่ปูก็ได้ใช้แล้วได้คุยกับพี่ปู พี่ปูบอกว่าหอมดีนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยแนนจะทาและแนนจะเอาไป ผสมกับกลิ่นอื่นนะคะ กับโคโลนที่แนนมีนะ เดี๋ยวมาเปิดดม มันก็เป็นฝาแบบนี้นะคะ มันไม่มีอะไรปิดเนอะ เนี่ย อันนี้ก็หอมแบบ ดอกไม้ดอกไม้อะความรู้สึกของแนนอะ หอมแบบ floral ก็กลิ่นโอเคนะ หอมใช้ได้เลยค่ะ ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองไปทาที่ตัวดูนะคะว่าทาแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกยังไง คือบางครั้งเนี่ยพวกน้ำหอมพวกอะไรเงี้ย เรามาดมกลิ่นอะคือบางทีมันก็หอมไง แต่ถ้าเกิดว่าเอามาใช้กับตัวเราอะมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ ไปเป็นอีกแบบนึงเนาะ นั่นแหละ ก็วันนี้ก็มา เปิด ดูให้ดูสั้นๆนะคะ ว่าแนนเนี่ยไปตำโจมาโลนมานะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะมา รีวิวนะคะ ให้ทุกคนฟังนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารีวิวทีละตัวกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ นั่นแหละ ก็ช่วงนี้เนี่ยดิฉันก็บ้าโจมาโลนมากๆเลยนะคะ ก็เลย คิดว่าจะ สะสมนะคะ โจมาโลนเอาไว้ในคอลเลกชันนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทยอยทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะคะ ตามภาษาคนรวยหนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ลาไปพร้อมกับ โบดำนะคะ ดูนะโบดำโบดำแสลงใจ สวยเนาะสวยป่ะ มันเกี่ยวอะไรกับรีวิววะเนี่ย บ้าบอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้าโอ้โอ้จ้า <laughs> ไปละ